ครับ ด้านบนนู้นก็คือ คุ้มเคียงดอยนะครับ ของแม่กำปองนะครับผม ติดกับ บ้านชื่นชีวานะครับ แถวนี้ก็จะเป็นที่พัก มากมายสวยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นบ้านพักนะครับผม สวยๆ ทุกจุดเลยนะครับ ครับอันนี้ก็แม่ดูดอยนะครับผม ก็เป็นเฮือนกาแฟนะครับ ก็ยังไม่ทราบว่าเปิดหรือยังเดี๋ยว TANAKIT ON TOUR จะพาขึ้นไปนะครับ ครับอันนี้ก็ อาจจะเป็น บริเวณ ร้านอาหารนะครับ ร้านมาดูดอยนะครับผม ครับก็จะมีรายการอาหาร ตามนี้นะครับ ก็จะรีวิวรอบๆร้าน ให้ท่านผู้ชมได้ ได้ชมกันนะครับ สวยงามครับผม แต่ละสถานที่ ครับ ด้านบนนู้นก็ มีมุม แคมปิ้งนะครับผม ท่านผู้ใด ที่ชอบ กางเต็นท์นะครับ ด้านบนก็จะมีแคมปิ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆร้านดูดอยนะครับ ร่มเย็นครับท่านผู้ชมเพื่อนๆ วันนี้ TANAKIT ON TOUR ก็ได้มา หลายสถานที่นะครับ บนแม่กำปองก็ รู้สึกประทับใจจริงๆนะครับ เพราะว่าเท่าที่เคยมาเมื่อครั้งก่อนก็ ไม่ได้เข้ามาลึกขนาดนี้นะครับ โอ้พอได้เข้ามาจริงๆแล้วท่านผู้ชม มันสุดอลังการนะครับ มันเหมือนเมืองในฝันนะครับ เหมือนเมืองเทพนิยายก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชม ทุกสถานที่แถวนี้นะครับ ก็จะมีน้ำไหลผ่าน ร่มเย็นนะครับผม เต็มไปด้วย ต้นไม้ใบหญ้านะครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชม มันเป็นอะไรที่ บอกไม่ถูกมันเป็นของเก่า ที่ควรอนุรักษ์นะครับ เป็นความสวยงาม ของเมืองเหนือ สุดๆนะครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่สามารถที่จะกล่าว คำใดนะครับ ได้ถูกต้องนะครับ แม่กำปอง สวยงามจริงๆครับ ครับ อันนี้ก็สวยครับด้านนอกนี่นะครับ สาวๆแต่งตัวสวยๆกันนะครับ สาวๆมาจากไหนกันคะ โอ้มาไกล โรครบกวนหรือเปล่าพิษณุโลก โรคโควิดรบกวนไหม ยังเลยเหรอ โอ้สวยจริงๆนะแม่กำปองเนี่ย มาถ่ายรีวิวหลายคนก็โอ้โหมัน ไม่หมดอ่ะ สวยมากๆเลยอ่ะ ได้ได้ขึ้นไปใจแอนนี้ยัง ได้ไปใจแอนนี้ยัง ต้องไปรถ รถแน่นมาก โอ้ยใจแอนก็สวย ใจแอนก็คนถ่ายรูปเยอะ ครับ เอ่อ วันนี้ก็ เจอกับสาวๆพิษณุโลกนะครับ ก็ได้มาเที่ยว แม่กำปองเชียงใหม่กันครับ มาด้วยกันหลายคนเนาะ